สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโฆษกภาคภาษาอังกฤษชาวชิลีของไอซิสได้ประกาศยกเลิกชื่อเต็มเดิมของกลุ่มที่ว่ากลุ่มแบ่งแยกดินแดนรัฐ อิสลามอิรักและซีเรีย
وبناء عليه
เหลือเพียงรัฐ
اجتمع مجلس شورى الدولة الإسلامية.
อิสลามเท่านั้น นับเป็นการแสดงเจตจำนงที่ชัดเจนว่าพวกเขา
تمسحن الحدود من الخارطة
ไม่ได้ต้องการยึดครองแค่อิรักและซีเรียที่กำลังลุกเป็นไฟในขณะนี้หากแต่ยังต้องการสร้างรัฐอิสลามตามอุดมคติที่ครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางกว่านั้นมาก
ولتزالن من أمريكا مزعومة
เรื่องอาณาเขตที่แน่นอนของรัฐอิสลามนั้นยังคงมีหลายกระแส แต่ประเทศหนึ่งที่ค่อนข้างแน่นอนว่าถูกเหมารวม
وفي
อยู่ในรัฐดังกล่าวด้วย
ناحية أو قضاء العظيم
ก็คือประเทศจอร์แดน
في محافظة ديالى شرق العظيم،
เพื่อนบ้านที่มีชายแดนติดกับทั้งซีเรียและอิรัก
وأيضا شمال.
หลายคนจึงออกจะเป็นห่วงว่าจอร์แดนอาจจะตกเป็นเหยื่อรายต่อไป ขณะเดียวกันหลายคนก็ประหลาดใจว่าทำไมไอซิสจึงไม่โจมตีจอร์แดนเสียที ทั้งๆที่พวกเขาสามารถควบคุมชายแดนอิรักจอร์แดนเอาไว้ได้แล้ว สำหรับไอซิสแล้วจอร์แดนคือจุดเริ่มต้นแห่งความยิ่งใหญ่ของพวกเขาเลยก็ว่าได้ เพราะอาบู มูซาบ อัลซากาวี ผู้ก่อตั้งและอดีตผู้นำไอซิสนั้นเกิดในจอร์แดน ก่อนจะเข้ารับการฝึกในอัฟกานิสถาน จนกระทั่งกลายเป็นนักรบญิฮาดผู้ยิ่งใหญ่ แม้ซากาวีจะถูกทหารสหรัฐสังหารไปเมื่อปี 2549 แต่เกียรติประวัติและชื่อเสียงของเขายังคงอยู่ โดยเฉพาะในหมู่นักรบญิฮาดรุ่นใหม่ในจอร์แดน ขณะเดียวกันราชวงศ์จอร์แดนที่ปกครองประเทศมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่ก่อตั้งประเทศเมื่อกว่า100 ปีก่อนนั้นมีอำนาจมหาศาล นอกจากนี้ราชวงศ์จอร์แดนก็มีมิตรอันเข้มแข็ง พวกเขาผูกมิตรกับชาติตะวันตกอย่างเปิดเผยมาโดยตลอด ในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์ไอซิส มีรายงานว่ารัฐบาลสหรัฐพูดคุยกับรัฐบาลจอร์แดนอย่างใกล้ชิด ในการพยายามปราบปรามไอซิสในภูมิภาค อิสราเอลเองก็นับจอร์แดนเป็นมิตรที่สำคัญเช่นกันเพราะโดยสภาพทางภูมิศาสตร์ จอร์แดนเป็นเสมือนบัฟเฟอร์โซนที่กันอิสราเอลออกจากความไม่สงบในโลกอาหรับ ซึ่งหากปล่อยให้จอร์แดนขาดเสถียรภาพเหมือนประเทศอื่นๆแล้ว อิสราเอลก็จะต้องพบกับศึกรอบด้านมากขึ้นนั่นเอง แม้ในขณะนี้ยังไม่มีรายงานที่แน่ชัดว่าสหรัฐและอิสราเอลจะส่งทหารมาช่วยกองทัพจอร์แดนในการป้องกันตัวเองจากไอซิสแต่มีรายงานว่ากองทัพของจอร์แดนเริ่มกระดิกพลิกตัววางแผนปกป้องการรุกรานจากไอซิสแล้ว อย่างไรก็ตามแม้ราชวงศ์กองทัพและชาติตะวันตกต่างวางใจในศักยภาพของจอร์แดนพอสมควร แต่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องคงจะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด เพราะสำหรับการเมืองในโลกอาหรับแล้วสถานการณ์